ปลูกไว้หลังบานะ้าตเนาะกองนึงไว้กินในเงือนข้วเงือนจะของนั่นเมียง่ายแฮะไม่ได้หวดัวน้าไม่ได้มาถอนหญ้าม<ล>ต้องมาพวนดินอีกแม่นปล่อยทิ้งไว้เลยกองปล่อยทิ้งไว้เลยข้างปต้องไปซื้อหามาสิบบาทน้อยกงนะองเนาะเออถ้าปลูกไปกิจการเลยนะปลูกขายในต้นประมาณนี้แหละที่ไอ้เมียขาดตรงกลางจ้ะแม่นคือแบบครบหนึ่งเดือนมันกำลังพอดีเราต้องปล่อยใบแก่นะสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะครับแม่นเมื่อวานไปสั่งเบิ่งแล้วกองนึงนี่กองนึงได้เท่าไหร่โลเคือง โลครึ่งเออข่มบออันนี้เป็นท่านหอวมบวนเลยครับเขาจะแตกก็อไปเรื่อยครับเขาจะบบบนร่งหัวเนาะครับหลังจากที่ได้ต้นพันมาแล้วเนาะผมก็จะมาตัดใบเขาออกเนาะครับเนาะจะเครื่องนืง่องอ่าโอเคนี่แล้วก็ตัดลายเขาน้ามือ่างจะตัดลายเขาเขาออก ให้เขาแตกรากไหมครับเขาแตกรากแตกก็ไม่เพราะว่าผมจะปลูกนี่ผมปลูกแค่ต้นเดียวต้นเดียวต่อภาชนะต่อาง่ผมเตรียมแล้วเลยอ่มีรังจากนี้ก็จะมีถัวเขียวเราจะมาตัดอะไรนะอ่าก็ตัดอืมตัวเขียวเขาผมมีรู้นะครับเนาะเหาก็ตัดออกก่อนนี่ครับผมจะตัดออกก่อนนี่ประมาณนี้หลังจากนี้ผมก็จะเตรียมฟองน้ำครับเพื่อยึดลำตน้น ะอ่าเย,ยอะเขาเยอะลำต,ต้นหอมแดงออกมากครับนี่ยอ่าก็ห่อนนอ่าหยียลงไปครับอ่าอืม<ด>ให้เจอให้เจอหลากโพลให้หลากหลากโพถั่วออกมากแค่นั้นเองครับอืมถั่วเขียวนี่สำคัญเด้อครับเด้อไอโพแค่น,นี้ไอเขาหลากโพถั่วออกมากแค่นี้พอจะ้ะที่นี่เวลาเติมน้ำเด้อครับเด้อสังเกตเวลาเติมน้ำให้น้ำน่ะน้ำมันน้ำในกองฟุ้มเขามาแตะจ้ะ แค่หลักแค่นั้น,นพอ่อโบต้องให้ถั่วมือมาหอดผีเด้อครับเด้อครับหลังจากที่เฮาเตรียมพันหอมเรียบร้อยเนาะที่กลับมาเตรียมกล่องโฟุ้มอ,อนี่ก็ถุงคุมกองครับก็คุมเลยแบบนี้ง่ายครับแบบนี้ถุงนี้สามารถสวมกล่องได้เลยลงตปดหน่อยก่อนเนะงานแบบนีน้ง่ายแฮะหลังจากนี้เฮาก็เตรียม ปุ๋ยเอบีครับนี่แหละัวใจรักเลยครับปุ๋ยเอบีปุ๋ยเอหนึ่งถ้วยตวงตามด้วยปุ๋ยบีครับหนึ่งถ้วยตวงตห,หลังจากนี้ผมก็จะเติมน้ำครับ เพือพี่น้องจะเติมนามกอนก็ไดเด้อครับเด้อเติมนามกอนแล้วอยมาเติมปุ๋ยที่หลังกไ็ได้่ะแล้วเขาก็มาค้นที่หลังก็ได้ครับอ,อันนี้คือผมแบบว่าเปิดนามใส่เลยนะคนกระนามเลยคนกะนัะหนมเยนมันก็นงา่า,งายครับนี่แบ <ree. S 1> บนี้เออเขาก็เติมปุ๋ยลงไปก่อนมันก็คนแบบนี้มันก็นง่ายแต่พี่น้องถ้าบ้านพี่น้องมีเป็นเป็นหนามกับป้าเนาะกัให้พักไว้กอนเนาะครับเนาะเออสักหนึ่งวันสองวันสามวันก็ได้ครับแล้วแต่พื้นทีเนาะครับะ เพื่อนทีได้ทีแบบมีคอรินหลายๆแบบมีกินคอรินเนาะตาจะพักใบหลายๆเหมือเนี่ยครับจะใส่ใดเหมือนกันครับใส่ใดเหมือนกันขอขอให้เป็นานามสะอาดครับใส่ใดเหมือนกันครับอืมหลัจงจากนี้กะเตี้ยงฟ้าฟ้าใสี้ยฟ้าทีเขามันมันพอดีครับถวยเขียวเนาะครับเนาะเมือนที่เขาปลูกตัวไปเลยอันนี้ผมจอดสิบห้าลูกเออแบบนี้มันก็จะปลูกได้ทั้งพักชีทั้งเกินชายนะครับตัวไปเลยแบบนี้ พอดีครับถั่วไเขียวครับจ้มาหย่อนพอดีเลยเรเื่มงหนามเ,เ,เห็นเขามาถึงเออมามาโดนหลักบนกระถางนี่ขนาดนั้นเดี๋ยแล้วพี่น้องจะบ่เห็นนะครับน<อ>ี่ประมาณนี้แล้วมาแตะหน้ามันจะแตะประมาณนี้ครับจ้นเอยเห็นจะชัดเลยเลยโยกฟ้าออกจะได้เห็นชัดๆเนาะครับเนาะจ้ะแต่ผมใส่แบบนี้พี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะครับเนาะอันนี้อันนี้มะเมืองไงเป็นตัวอย่างนะครับเล้วอันนี้ปลูกลงใหม่ๆจ้เออลง่องบัวนนี่เนาะอันนี้อันนี้จะเป็นถั่วไเขียวนะครับถั่วยคือบลใส่ถั่วไขาวอ๋อ ถ้าถ้วยเาวนี่พูดถึงว่าตดถวยขนาดขนาดประมาณนเนี่ยเนี่ยคือเขาจะแตกก้อนเต็มถ้วยปุ๊บเ้าต้องดึงออกเลยาถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นคือเขาจะแหน่ยมเหน่นเพราะว่าหอมบัวเลยนี่คือเขาจะ,ะ,ะาเขาจะแตกก้อนไปเรื่อยไม่เงี้ยเขาแตกก้อนไปเรื่อยจะมีปัญหาปลูกแล้วตาย้ไม่ยังจะใต้ให้สังเกตด้วยครับเด้อมาเึงไงไก่เอามึงไงไก่ตอนตอนเดี๋ยวหยยอนยอนร่องเนี่ยมึงมึงระดับน้ำครับว่ามันถึงบ่ให้ระดับน้ำนี่ เดี๋ยวผมดึงออกมาจกอันหนึ่งท่าน้ำอันหนึ่งท่าน้ำตัวยางตัวยางถือว่าใส่ลงนี่หแมันมาแต่เนี่ยแต่น้ำแค่นี้เนี่ยในกล่องเห็นว่อแค่นี้ได้ครับจ้แค่นี้เขามาสังเกตเรื่อยๆได้ช่วงช่วงแรกๆเพราะว่าเขายังมีหลักใช่ไหมพอตัดหลักก่อนก็นี่ที่น้ำเขาล่นไปไปสักหน่อยนึงแล้วหลักเขายังมีหลักเขายังสั่นว่าไงใช่เพราะหลักบวชถึงปุบเขากะ ตายตายตามทีพี่น้องถามมาเลยว่าเราพักไอ้ปลูกหอมราเกียใต้นี่แหละประมาณถามเาล่องแล้วเพิ่มนี่หนึ่งสัปดาห์ได้ครับพยายามมะมึงก่อนหนึ่งสัปดาห์มะมึงก่อนมามึงเขาก่อนฐานหนามเขาลดปิ๊บเขามาต้องไปเติมปุ๋ยเขาได้เพระาะว่าปุ๋ยเขาเติมไปแล้วอยนีม้มันเข้มอยู่แล้วครับเพราะว่าหอมหมดเลยนี่เขาไปิดคิดปุ๋ยลายดอกครับเ้าเกิดแค่เติมเติมหนาเปล่าขึ้นมาให้มันเหมือนเหมือนเขาปลูกใหม่อ่ะเพราะว่าหลักเขาอาจจะสั่นอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ พอหลังจากหลากลากเขาเริ่มแยาแล้วกลายไปจนต้องมาเบิงอีกก็ได้แต่ว่าบางบางบางที่มันกับแบบบวกรถเลยแล้วสิภาพี่น้องไปเบิงอันทีว่าหลังจากที่เฮาเฮดแบบนี้แล้วผ่านไปเดือนหนึ่งตอนไงเออนี่ค่ะเนาะไอ้กวางหลังจากเดือนหนึ่งที่เฮาเฮดคือยังสั่นเลยนี่เห็นว่าในตัวน้อยนต่เหมือนที่ผมบอกไปเนาะครับวลาเขาแตกกว่าเขาจะมีพื้นที่จำกัดแต่สำหรับแบบว่าเฮาแบบ กินอ่อนๆน้นแสีบเด้จ้ะเออเวลาเอาไปเอาไปรป,รป,รประทานไปนเห็ดเครื่องปรุงอยังก็ตามแต่แ<ม>เอาไปกินนี่หรือพี่น้องสิปลูกไว้หลังบ้านเนาะไอ้อกลองกลองหนึงไว้ถ้ากินในเงื่อนควเงื่อนจ้าของไหนเนี่ยเออจ้าาะไงเฮงเฮาบ่ต้องไปซื้อ5บาท10บ,บาทน้อยกลองเนาะอ่าอมึงเป<อ>็นไงคันี่เห็นบ่ตาดเพินพเพเ่นผู้ใดไอ่ปลูกแต่ในอย,อยังนะในดินเนาะบ่เคยเห็นรากเพิ่นเนาะเออแต่เนี่ยได้เห็นทั้งใบเห็นทั้งรากดีค่ะ นี่หสวยงามแห้งเลยครับเ่ยสามารถสั่งรายได้ได้เลยนะครับเนี่ยหมู่บ้านไหนไปสั่งเบังแล้วกองนึงนี่กองนึงไดี๋ยวทนายโลครึ่งโลครึ่งเออคุ้มบอลเห็นบ่ลนี่เห็นบอลนี่มันพร้อมขยายแล้วเห็นบอลนี่บอกว่าขันปลูกในซอยปลูกแนะน้ำให้ใส่ซอยปลูกสีเขียวเพราะว่านี่เห็นปะเบิ่งขนาดซอยปลูกสีเขียวมันก็สิแตกเองมันสิแตกเห็นปะเข้ากับถิ่นไปเลยง่ายเพราะว่าซอยปลูกสีเขียวมันถือ ห้ากรฉี่ออกไปเลยเวลาสีขยายเนี่ยบอ่อแบบที่นี่ห้ากรฉีกปลูกแบบนี้เนาะก็คือคือโดยปกติที่คนที่เขาปลูกขายสังเกตบุบางดียว่าปลูกหอมแบบนี้ปลูกขายอะไรนะเนาะพอวันหนึ่งเดือนอันนี้หนึ่งเดือนจังเลยนะหน,หนึ่งเดือนกับอีกห้าวันก็เต็มแก้วแล้ว,ลวเห็นป่ะครับห้าวกระเฝ้าขยายอ่าแล้วก็ตัวที่เกินมากเห้ากระขายอ่าจนสี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้ากระขยายออกไปเลยเนี่ย อันนี้เขาลงต้นเดียวเป็นว่ตอนนี้ได้จากต้นแล้วหนึ่งเดือนกับอีห้าวันลงต้นเดียวได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้นแล้วเห็นร่จากหนึ่งต้นเป็นแปดจนสี่เ้ากับเอาไปขยายเออแล้วแต่ห้าเนี่ยห้ากับขยายสิเนาะเห็นรเ่ได้ร้ายสวยบะเนี่ยตอนลงห้าก็ลงส่แต่ห้าแบ่งแล้วเนาะเนี่ยจากหนึ่งต้นเ่ากับสี่ใดเป็นแปดต้นนี่สเนาะเดือนหนึ่งห้ากับสี่ใดง่ายห้ากับสี่ใดขยายขยายไปเรื่อยๆเนี่ย เอาไปกินเ <N> <N> นี่ยครับเนี่ยเออข้าวซอสี่ก็ได้เนี่ยนี่ถามมันคับห้าบะตองใส่ก็ได้ฟองน้ำฟึบอีกหนึ่งเดือน,นหรือพี่น้องสิแบบว่าตัดตัดถอยปลูกไ้มันพอดีเนาะแบบว่าบ่ตองบต่ตองไ้มันบต่ตองไ้มันหู้หญยแห้งนะครับเท่ากับยอนจังสีบต่ตองใส่ฟองน้ำก็ได้เนี่ย ห่างนี่กระตัดออกไปได้หลายก็ได้นี่นี่นี่เจังสี่ก็ได้ขึ้นกันเนี่ยจังสี่ก็ย้อนลงได้ขึ้นกันเนี่ยแค่นี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดมันเป็นหวังเสียข้าบปลาตองสื่อหัวหอมกินเนี่ยเนี่ยก็มาย้อนลงนะครับแค่นี้ปุ๊บอ่าเบื้องต้นนี่หลายแห้งเด้อครับเด้อเนี่ยครับอีกหนึ่งเดือนเทาก็สิได้เจังสี่ขยายไปเรื่อยๆบ่มีจบบ่มีสิ้นนะครับบ่มีหน่าบ่มีเปื่อยหอมที่พี่น้องเห็นอยู่ในอยู่ในนี่นี่คือขยายอยู่ในกองฟูมมาสองปีแล้วนะครับ เข้าถึงมั่นใจยยถึงกายสามารถยายบอก,อกบอกพี่น้องใดว่าหอมพันเดียวที่ปลูกในกองโฟรรมบอเนาบอลปวยก็คือหอมเลยนะครับอยู่ในนี้มาสองปีแล้วขยายอยู่ต้งสี่แล้วมาสองปีแล้วตั้งแต่เข้าเรื่อมทดลองปลูกใหม่ๆเลยนะครับ